หวัดดีจ้าแพนครับทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ นี่ ไปลุ้นเบิ่ง ยายก็สิไปหา ปลาเด้อจ้าเด้อมาเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อกดติดตามไปเลยไปไปลุย ลงทงลงทาหากินแฮะเนาะพี่น้อง ยามนี่ ต้องหาในเงินให้เงินหน้าก่อน <laughs> ไปสิมานบอยรุ่นรุ่นบึ้ง มื้อนี้ยายจะหาปลาค่อน แฟนคลับเพิ่นถามว่าไปทางไหนมาหากินหาอยาก หารอรอแล่ๆแถวนี้แหละ ไปลุ้นบึ้งเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไม่หยังเถ่า ฮะ ปอด พี่น้อง เออ เขาหน้าน้องสาวงามอีหลีเดียวพี่น้องนี่ นี่ เปิดน้ำเดียวมันก็แห้งเลยเนาะเถ่า ออกพรรษานี่ได้เกี่ยวพอดีแล้วพี่น้องนี่ นี่เออปอดเขา งามห่วงกันใหญ่ ไปหาเลาะปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะ มามามา มาย่างเลาะกับยายเด้อ ไปจะได้เถ่า <laughs> สิมานบ่ <laughs> ปลาค้อนปลาค้อน อืม ไป โอ้จะได้ก็ขอถูกขออภัยเด้อมัน ฮ้อนแดดแล้วก็มัน มืดยายแนมบ่เห็น มันนอกเลย อ๋อ หาเบิ่งพี่น้อง
เพราะว่าน้ำมันขอนไปแต่ที่
นี่พี่น้อง จกกับปูน้ำเถานี่ เห็นบ่ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นแล้วตีเถา มันเลิกตีเถา
เลิกแน่อยู่
อ๋อ นี่
เออเออเออ
มีปูเอาปูคุณแม่จ๋ากับปูน้อยหนีบมือ นี่
เออ
กับปูแม่ด้วยจ้าเด้อนี่งามงาม นะ พูดมันบืนอื่นอื่นอยู่ ให้เพิ่นเห็นให้เขา เฮ้ยนั่น เห็นบ่พี่น้องฮึ มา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 จับกับตาทองเด้อ เออ นี่ ปาดบาทละกำสองกำเลย บาทละกำเลยเนาะพี่น้องเนาะ บาทละสามโต้ที่โทษไม่แล้วว่าพี่ดอกถือก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
บาทละสาม
เออ
อืมอยากไป
ไปหาไปเรื่อยๆในหิมกันเทเนาะจ้าเนาะ
อืม
ไม่หยังเถาเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่า ว่าว่าว่า
เออเสียงมันดีเถา เออ ขอนขอนแล้วพี่น้องขอนแล้ว ได้ปลาขอนแล้วได้จ้ามามามา นี่ เอาปูด้วย ไปแกง ไปดองไว้ถ้ากินตำสุมเนาะพี่น้อง
อืม
อือเถา
ไปดูก่อน
เออ ตกปูนำ เอิด ก็ปูแม่ที่เถา
แม่แม่ข้างพี่น้อง
โอ้มีแต่แม่ข้างๆใหญ่ๆ อ๋อ ทั้งป่าทั้งปูเลยละมือนี้รัวๆไปเลย เอาพี่น้อง
จะแตกลงมาได้แน่ๆ
<laughs> จักแล้ว
นี่ก็แม่ข้าง จะไปทางไหนเด้อป่า
จะต้องจับป่าอยู่สวัสดีจ้า
ป่า
<laughs> ไปลุยต่อพี่น้องรุ่นเบิ่งตาทองกับยาย สิได้เครื่องคูเอเลยบ่มือนี้สิหมานหมานบ่จ้า มาหาปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะ เออลมแห้ง ว่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยลมหนาว สายมากะห่อนเนาะพี่น้องรักษาสุขภาพจุผู้จุคนในเด้อแฟนครับ <laughs> นี่ จะทอกจับป่า
จับป่าพี่น้อง
บ่ได้ทายมือสุโตดอกเด้อจ้าเด้อ นั่นไอ้เบิ่งเถา
ได้ทายบ่เห็น
เออเห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่กำมือขึ้นมาเออหยาดมันดีดออกจากมือ
อย่ามันดีนดีพี่น้องรุดมือปอดกระจับยาก
อืม เออ ไป
คอยคอยเก็บคอยไงยังคือได้ตอนค่ำพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอน
พี่น้อง
น่ะ
เสียงป่าดี อยู่ในหิมกระแทได้จ่าเด้อ
ละแอะละแอะอยู่
อืมละเอะละเอะอยู่อืมยายบ่ได้ทายมือสุโตดอกเด้อจ่าเด้อ เบิ่งมันเบิ่งตาทองกำลังจะดีดอยู่ โพนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม ฮึนี่เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในหิมเอื้อน่ะ เอื้อน่ะ
เบิ่งไกลๆใกล้ๆเด้อพี่น้อง
อืมเห็นบ่พี่น้องเอื้อน่ะอือ อือ มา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 ลุยขี้ต้มด้วยกัน
กบนี่ก็เอาใส่กบเด้อหลอก
อือ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ท่วมหัวเลยเขา พี่น้อง เสียงป่าดินเป็นแต่หนามวนนะงั้น <laughs> ป้าขอน
ปลาดุดจะมันหลุดไปทางใด
อืม
ว่ามาทางผีก็คือบ่เห็น
น้ำมันยังมีอยู่แต่ในหิมเทศเนาะเถาเนาะ
จ้า ปลาดุดมาทางผีก็คือบ่เห็น
อืม
ก็ทิ้งเลยเนาะ
อืมนั่นเห็นบ่พี่น้องจับเอาจับเอา อืมนั่น นี่ เห็นบ่พี่น้องหมานหมานแล้ว ยางเลาะตัวนี่ ตาทองยางเลาะจะว่าจะค่อยมาพอเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยายเลยว่าตาทองว่ามามาเถา ยาย
มาเร็วๆ
พ่อพ่อแล้วพ่อแล้ว
พ่อป้า
พ่อป้าขอนแล้วแล้ววะ นี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่พี่น้อง
เห็นบ่
น่ะ
อืม เห็นบ่พี่น้องบาทละสองสามตู้อุ้นนี่บาทละกำอยู่อุ้ยสี่ห้าตู้ที่เท่ามาบาทหนึ่ง ป๊าดนี่พี่น้อง คนหมาน จะได้กระมานขันมาอันนี้ นี่ ย่าม ย่ามหลอบก็ย่าม ย่ามเอาปลาขอนก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเขาสิมุน <laughs> นี่ตรงไงเขาออกจังสีเนาะพี่น้องเนาะจะคอยเอา อืม มานมานมานดูพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาเค็งดินดูเด็ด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 ดู เออเนาะ
มาพี่น้องมา
<laughs> มามาพี่น้องมามาจับด้วยกัน
มามาพระสังทองกำลังงมป่า
<laughs> หอยสังปิงปลาไว้ท่าแม่ เออ เงาะป่าหอยสังปิงปลาไว้ท่าแม่ หาปลา
ปิ้งปลาไว้ถายาย
อยู่ในป้ายไห้ป้ายหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งปลาไว้ถายาย
<laughs> อืม
กึกกึกกึก
คือคือ
จ่อย
อืม
ไปไหวสิวะ
อืมเสียงดินโอ้แอะโอ้แอะอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ
เสียงหมามันก็ลั่น
เสียงหมาถาม อยู่ใกล้บ้านเพิ่น
ดูใสเนาะ
ถามเฮาดอกเท้ามันเห่าแต่หมู่เพิ่น หมา แอะแต่แต่เลย อ๋อ จับดีคักเลยตาทองอืม นี่หิมกระเท เออจับเอาจับเอาเลยตาทอง แปดมามืดเลยพี่น้อง จับบ่ปากบ่ติ่งเลย <laughs> เพิ่นเห็นปลาหลายเพิ่นบ่ปากเลยพี่น้องตาทอง
ปลาดุกหน่อย
นะ
หลุดมือ
โตบังหูมันเลยแม่เฒ่า
โอ้ยสิให้ยายตบแน่ยายบ่มาตบจักเทื่อ
<laughs> ปลาดุกหน่อยแล้วอ่ะ
อี
นั่น ใส่คู่ใส่คู่แม่กำไว้กะ ออกมือติดนอจากมือตี อืม นั่นคู่อยู่ไกลๆนั่นก็ใส่เอาตีเออ อืมเห็นบ่พี่น้อง อันนี้หัวกระปู สิ เห็นบ่หัวกระปูพี่น้อง
มือไปอีก
อืม สีขาวๆขึ้นมานะ
อี
ปลาทองยังคุ้มอยู่บึบบึบอยู่ โอ้ยกระปู เสียงตะทองโกยกระปูป้ามันดีดอยู่ดีดีดอยู่ โจก เออ กระปูยิงเขียวยิงข้างนำ <laughs> พี่น้องนานได้จ้อย เป็นปูแม่หรือปูผู้เลยเท่า
ตัวแม่โอ้ตัวผู้
เด้
แม่ผู้สองอย่าง
ให้เสียงตะทองกำ <laughs> ติ นั่น เนี่ยว่าแต่โจกออกมาละ <laughs> เออ บ่ได้คือเก่า <laughs> โจกขึ้นมาเท่าโจกโจก
นี่
นี่ได้จ้อยพี่น้องนั่นปูแม่
แม่
นี่เอกจะมันลึกนะเท่า ไป <laughs> นั่น ตัวแม่อีกทีเท่า
มีแต่ตัวแม่แหละพี่น้อง้
เอ ยไปไว้ตะแกงเนาะพี่น้องเนาะ
ปูหู
อืม
หูปู
บวกเดียวเด้อพี่น้องนี่ป๊าดนี่เอเล่เลยพี่น้อง เออหมานหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ
หอดไสเฮา
ปลาคอนะ หูน กระปู <laughs> ดากฮอนเดือดเดือดอยู่ เออเออนะ เออนั่น เอาถึงปูเอาถึงปลาขอน อืม เอาเอาโจกขึ้นมาหนึ่งสองสาม <laughs> เออกระปูผูกระปูแม่เลยเท้า
ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องโอ้ก็ก็ก็
ตัวผู้ เออกระปูหนีบมือ เดือก อ่ะ
เหลือกตัว
โจกกระปู
ปูบ่ออกมา
<laughs> นี่ตัวใหญ่ๆมันมันบืนขึ้นมาหนามน้อยๆเองเนาะเฒ่า เออตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
ตัวขาว
เลี่ยๆหนาม เลี่ยๆจะคอยมันมีปลาคอ เสียงกวดหยังเฒ่าเสียงป้าบ่จะกวดอยู่บุบๆอยู่
กวดดินพี่น้อง
แต่เห็นว่าแต่เสียงป้าเด้อก็ซั่น <laughs> กวดเอาป้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งใกล้ๆ บาทละ แต่บาทละกำอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาทอง เต็มกำ ใส่กุแล้วจากเอาปลาหลุมแล้วมาปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะ ปลามันก็ค้อนอีกเนาะพี่น้อง โอ้ยนี่นะ เพราะว่ามันดิ่นอยู่ไสอยู่ไสเจ้าก็ปูไตออกเขานั่นนั่นนั่นมา นั่นนั่นนั่นข้างหลังข้างหลัง
ก็ออกมาแต่ใส่
เออนั่น จัก เห็นบ่
อ่อน
นะก็ปูอ่อนบ่ต้องเอา
อ่อนขึ้น
เพราะว่าแต่มันไตออกมาแต่ทางไหน นี่ เห็นบ่พี่น้องเปิด
เอามาเอามาคุเนี่ย
เอา เอาเอา เอาเท้าเอา
คุเนี่ยคุเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ในหูเลยนะเท้า เออเบิ่งพี่น้อง
กำหนึ่งคุณเถอะพี่น้อง
เออ อีหลีเลยหูนี่
มีผู้ปู
นะ เอาเอาถือถือไว้ถือไว้
ผู้ปูเก่าบ่หมดแล้ว
ตี ตีเมื่อไรตีเบิ่ง พี่น้องกำอีกล่ะ หูละกำ
อุ้ย
หาไปเรื่อยๆมาคู่ที่ละเท้า
ถือมาให้บ่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่อยๆเนาะพี่น้อง หาแต่ในหิม หิมกระเทนา ไป หามาแต่พูน พี่น้อง แต่มองขี้ดิน ไม่หยังเท้า
โยนลิงดาไปให้กัน
ในหิมกระแทน้ำหลายปะปะในหิมกระแทเนาะเถามันมีแต่น้ำในหิมกระแท เห็นบ่เถา
มันดีอยู่ใส่ดอกแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ตี เอาเท้าคู่ก่อนเท้า แหวก กระสันเขาเพิ่นกระสิมุน น้องเอ้ยเขิงคู่เอเลยล่ะเขิงคู่ขาวล่ะ หาแต่ในหิมกระแท
บ่ได้
บาย
ก้มที่ที่ก็
ลบคืนแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งเท่าได้หลายบ่
เต็มกาตา
เออ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้อง
ยังแจ้หก
ไปก็ไปล้างบัดนี้เฮา ไปล้างไปสรุปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป เอาปลาค่อน หมานหมานดูเยอะจ้า ตาทองเอาแต่ใน หิมกันแท้ขากันแท้เนาะ พี่น้องเนาะมันขอน หอยเอาไปออกหนึ่งเนาะพี่น้องเจ้ามันยังดีดอยู่ มีบ่เถ่า มีน้ำบ่ <laughs> ไป เห็นบ่ เออ ยายว่าเต็กเสียงป่าให้ตาทองแหวกเข้าไปบึงไป
ดีอยู่บนไดมันก็อยู่น้ำเพิ่นเนาะ
บ่มีก็ไป ล้างเฮ็ดให้งามๆยายก็สิไปเฮือน
ดีอยู่
วันนี้ไปล้างให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง หลังจากยายเอาปลาขอนแล้วเห็นบ่พี่น้องมาพ่อยอยอดอีทอน ไปแจวปูนป้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ยอดงามๆเลยเขาเรียกว่ายอดอีทอน เนาะพี่น้องบ้านเพิ่นเขาเรียกว่าอีหยังบุสาวๆเนาะ ยอดหยังบุ <laughs> นี่แกงก็แซ่บเด้อนี่หมู่เพิ่นว่าแต่ยายบ่เคยแกง ยายมีแต่เอา ไปแจวโอ้ยยอดงามงามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ ไปบัดนี้
โอ้ สองเท่าแจวหมด
แจวบ่หมดดอกไป ละปลาเข็งแจวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง เอามาเทล้างเด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่ เออ ลงล้างในสระ นี่ งาน มาบัดนี้ งามใสงามเนาะพี่น้องเนาะ สะ มาบัดนี้เจ้าขึ้นมาร้อนแล้วไปเอาไปเทให้พี่น้องเบิ่ง เทเจ้าเท เปิดพี่น้อง เห็นบ่นี่ ล้าง ผมยาง สะอาดเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ครึ่งคู่เอเลยเลย พี่น้องสะอาดแล้วสะอาดแล้ว มาเอาในยายเด้อสุผู้สุคน แฟนครับเอาไปทอด กินกับส้มตำมือไปทอด จำบ่พริกซื่อๆก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ ยายก็สิจบคลิป หา ปลาข่อนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้ายายรักนะทุกคนจุ๊บๆจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า